หาร ฝ่ายทรัมป์ก็ถือโอกาสว่าเนี่ย คือ พระบันดาลของพระเจ้านะครับที่ต้องการให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งแล้วก็เป็นประธานาธิบดีนะครับสถานการณ์การเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ยอมรับนะครับว่ากำลังรุนแรงอย่างหนัก และก็มีแนวโน้มเข้าสู่กระบวนการแตกหักในขณะเดียวกันก็มีความพยายามที่จะใช้ความรุนแรง ในการเล่นงานฝ่ายซ้ายระหว่างรีพับลิกันกับเดโมแครตด้วยนี่คือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ แน่นอนฮะการต่างประเทศช่วงนี้ความรุนแรงกำลังบานปลายเกิดขึ้นในหลายประเทศ เริ่มต้นนะครับคาร์บอมโจมตีคาเฟ่ชื่อดัง โมกาดิชูนะครับระหว่างแฟนบอลอัดแน่นดู ชิงฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับดับเพิ่ม เก้า รายได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบ นะครับหลังอีโคนวาสแตกนะครับสามชาติรัฐประหารตั้งกลุ่มใหม่ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับกับ เอ พี รายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม เก้า รายจาก ยี่สิบ รายนะครับได้รับบาดเจ็บหลังจากที่คาร์บอม ในคาเฟ่แห่งหนึ่งในกรุงโมกาดิชูของ โซมาเลีย ระหว่างแฟนบอลกำลังใจจดจ่อชมนัดการแข่งขันรอบสุดท้ายของฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ เกิดขึ้นหนึ่งสัปดาห์หลังจากรัฐบาลรัฐประหารไนเจอร์ไนเจอร์ มาลีและบูกินาฟาโซถอนตัวจากกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจรัฐแอฟริกาตะวันตกหรือ อีโควาส นะครับ สภาวะเศรษฐกิจราคาตอนนี้น้ำมันก็ตกลงนะครับทองคำก็ขึ้นหุ้นสหรัฐอเมริกา นะครับปิดบวกขานรับทรัมป์จอเป็นประธานาธิบดีอเมริกัน ราคาน้ำมันขยับลงนะครับหลังความกังวลอุปสงค์ในจีนนะครับชาติผู้นำรายใหญ่ส่วนวอลล์สตรีทนะครับปิดบวกท่ามกลางความคาดหมายว่าโดนัลด์ทรัมป์จะกล้าวเป็นประธานาธิบดี ขณะที่ทองคำปรับขึ้นต่อเนื่องหลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับในขณะที่จากศัตรูมาเป็นมิตรทรัมป์ประกาศชื่อคู่ชิงรองประธานาธิบดี บ่งชี้มั่นใจคว้าชัยชนะเลือกตั้ง โดนัลด์ทรัมป์เลือก เจ ดี แวนส์นะครับสวรีพับลิกันจาก โอไฮโอเป็นคู่ชิงรองประธานาธิบดียกระดับให้ นักการเมืองรายหนึ่ง ซึ่งกึ่งหนึ่งเคยวิจารณ์ เขาด้วยถ้อยคำดุเดือดนะครับแต่ว่านับตั้งแต่วันนั้นกลับกลายมาเป็นหนึ่งในผู้ปกครองที่เข้มแข็งที่สุดของอดีตประธานาธิบดี นะครับในขณะที่ โจไบเดนก็แก้ตัวพลวันเคยพูดถึงเวลาเล็งเป้าทรัมป์ก่อนเหตุลอบสังหาร ประธานาธิบดีโจไบเดนออกมาปกป้องตนเองต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสำนวนโวหารของเขา ที่ถูกจับจ้อง หลังความพยายามลอบสังหาร อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งศึกเลือกตั้งผู้นำสหรัฐอเมริกาแต่ยอมรับทำผิดพลาดที่เคยพูดไว้ถึงเวลาแล้วที่จะ วางทรัมป์ ไว้ในใจกลางเป้านะครับไบเดนได้ใช้คำพูด นี้ระหว่างต่อสายพูดคุยกับบรรดาผู้บริจาควันที่ แปด กรกฎาคมซึ่งเขากล่าวว่าถึงเวลาแล้ว ที่จะจับทรัมป์ไว้ตรงใจกลางเป้านะครับตามรายงานของ ซี เอ็น เอ็น ที่มีการบันทึกการพูดคุยทางโทรศัพท์ที่ได้มาจากทีมหาเสียงของผู้นำ สหรัฐอเมริกานะครับโยงกันไปใหญ่ฮะผู้สนับสนุนก็มีการเชื่อว่าทรัมป์รอดตายบุดหวิดคือปาฏิหาริย์จากพระเจ้า การที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถูกคมกระสุน มือปืนเฉี่ยวใบหูรอดตายหวุดหวิด นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทำให้กลุ่มผู้สนับสนุนสาย อีแวนเจติคัสนะครับซึ่งเชื่อว่าได้รับการปกป้องจากพระเจ้าและทำให้คำปราศัย หาเสียงของอดีตผู้นำสหรัฐอเมริกามักแฝงอ้างอำนาจเหนือธรรมชาติว่าอยู่ ข้างเขา ฟังดูมีน้ำหนักยิ่งขึ้นมากเรื่อยๆ นะครับระหว่างการปราศัยหาเสียง นะฮะออกเสียงจำนวน สิบแปด คนในการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันที่มิลวอกีปรากฏว่ามีถึง สิบหก คนคือใช้ชื่อว่าพระเจ้าช่วยทรัมป์รอดจากการถูกลอบสังหารส่วนใหญ่ยังอ้างว่า นี่คือการแทรกแซงจากพระเจ้าเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอเมริกันได้เห็นว่าทรัมป์คือผู้นำที่ใช่ ที่ควรได้รับการครอบครองทำเนียบขาวอีกครั้งหลังศึกเลือกตั้งวันที่ ห้า พฤศจิกายนไม่ใช่โจไบเดนจากพรรคเดโมแครต นะครับ ในขณะที่หมดสภาพ ซี เอ็น เอ็น ถูกฝ่ายขวาประณามยับ ทีแรกตีข่าวทรัมป์แค่หกล้มไม่ใช่เหตุลอบสังหาร รายงานเบื้องต้นของ ซี เอ็น เอ็น นะครับที่บอกว่าความพยายามลอบสังหารโดนัลด์ทรัมป์เพียงแค่เป็นเหตุการณ์อดีต ประธานาธิบดีรายนี้หกล้มบนเวทีเท่านั้นถูกประณามและเรียกเสียงเย้ยหยัน อย่างกว้างขวางโดยบรรดาสมาชิกสภาคองเกรสหัวอนุรักษ์นิยม และผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับในขณะที่หนึ่งในล้านฮะ ช่างภาพ New York Times ถ่ายติดวินาที กระสุนเฉียดนะครับ หัวของทรัมป์ นิวยอร์กไทม์เผยแพร่กระสุนกำลังพุ่งเฉียดศีรษะของทรัมป์ขณะที่กำลังปราศัยบนเวทีหาเสียงในเพนซิลเวเนีย ผู้เชี่ยวชาญยกเป็นหนึ่งในภาพที่หาถ่ายได้ยาก นะครับในขณะที่สมองไหลฮะทูตเกาหลีเหนือประจำคิวบาแปรพัก หอบครอบครัวหนีไปเกาหลีใต้ นักการทูตอาวุโสของเกาหลีเหนือซึ่งประจำการอยู่ที่คิวบาหลบหนีพร้อมภรรยาและลูกไปยังเกาหลีใต้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วตามการเปิดเผยของเกาหลีใต้นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของอีลอน มัสก์ก็เตรียมทุ่มเงิน สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อเดือนหนุนทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีของเทสลาและก็ SpaceX เตรียมจ่ายเงินเดือนละ สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาท ให้คณะกรรมการปฏิบัติการทางการเมืองที่สนับสนุนให้ทรัมป์เป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะครับในขณะที่ เจอกันหน่อยฮะนาโต้เอเชียจีนรัสเซียจับมือกันแน่น ทัพเรือซ้อมรบร่วมในแปซิฟิก กองทัพเรือรัสเซียและจีนซ้อมรบร่วมในแปซิฟิกแล้วจากการเปิดเผยของกลาโหมปักกิ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา การเคลื่อนไหวซึ่งมีท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างนาโต้ขณะที่พญามังกรกล่าวหา พันธมิตรนะครับทหารตะวันตกที่นำโดยสหรัฐอเมริกา นะครับมีแผนมุ่งสร้างนาโต้เวอร์ชันเอเชียขึ้นมานะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เริ่มเสียงอ่อยเซเลนสกี้ก็ชวนปูติน ส่งผู้แทนร่วมประชุมสันติภาพยูเครนรอบที่สอง ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนฮะบอกว่ารัสเซียควรส่งผู้แทนเข้าร่วม การประชุมสันติภาพในครั้งต่อไปเพื่อร่วมกันแสวงหาสันติภาพที่ยั่งยืนหลังจากทำสงครามยืดเยื้อยาวนานกว่าสองปีที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายนะครับปฏิเสธที่จะพูดคุยสันติภาพโดยตรง หลังกระบวนการเจรจารัสเซียและยูเครนล่มในช่วงไม่กี่สัปดาห์แรกของสงครามที่ปะทุขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ในเชิงปรากฏการณ์ฮะเรื่องนาโต้เอเชีย นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นมีการซ้อมรบระหว่างญี่ปุ่นนะครับสหรัฐอเมริกา และทางฝั่งเกาหลีใต้คราวนี้นะครับทางรัสเซีย แล้วก็จีนไม่ยอมฮะ ก็ทำการซ้อมรบ แบบใน เอเชียแปซิฟิกแล้วนะครับซึ่งถ้อยแถลง ว่าเรื่องการซ้อมรบครั้งนี้นะครับใช้เวลาสามวันกำลังมีขึ้นในเมืองจานเจียงของจีนนะครับโดยการซ้อมรบเป็นการฝึก ศักยภาพของกองกำลังทางทะเล เพื่อจัดการกับภัยคุกคามด้านความมั่นคงต่างๆดำรงไว้ซึ่งเสถียรภาพนะครับระดับนานาชาติและภูมิภาครวมถึงการยกระดับการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ สำนักข่าวทัสของ รัสเซียนะครับรายงานว่าเรือสองลำของกองเรือแปซิฟิก แห่งกองทัพรัสเซียกำลังเข้าร่วมทำการซ้อมรบประจำปีพร้อมระบุว่าลูกเรือนะครับจะทำการซ้อมรบป้องกันภัยทางอากาศและทำการฝึกฝนต่างๆ เกี่ยวกับการต่อต้านเรือดำน้ำเช่นเดียวกับเติมเสบียงขณะเคลื่อนไหว และซ้อมช่วยเหลือทางทะเลด้วยซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มตึงเครียดมากขึ้น เรื่องของการลอบสังหารของทรัมป์นะครับก็มีทฤษฎีสองทฤษฎี นะครับในฝั่ง ของโจไบเดนนะครับพลาดเพราะคำปราศัยของโจไบเดนก็ระบุ นะครับว่าใช้ ทรัมป์นั้นเป็นเป้าหมายที่จะเล็งเข้าไป ไม่นานต่อมาทรัมป์ก็ถูกลอบสังหาร ฝ่ายทรัมป์ก็ถือโอกาสว่าเนี่ย คือ พระบันดาลของพระเจ้านะครับที่ต้องการให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งแล้วก็เป็นประธานาธิบดีนะครับสถานการณ์การเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ยอมรับนะครับว่ากำลังรุนแรงอย่างหนัก และก็มีแนวโน้มเข้าสู่กระบวนการแตกหักในขณะเดียวกันก็มีความพยายามที่จะใช้ความรุนแรง ในการเล่นงานฝ่ายซ้ายระหว่างรีพับลิกันกับเดโมแครตด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน